สวัสดีครับ สวัสดีครับ อร่อยไหมลูก เอ๊ะอร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อย ไมโลแม่เหลือแต่น้ำแข็งพี่น้องบ่ได้ให้เพิ่นกินอันนี้ดอก อากาศมันเย็น พูด <laughs> พอแล้วลูกไม่เอาเลอะ เลอะเดี๋ยวแม่แกะให้ ไปไปนู่นไป ไปนู่น ไป อร่อยจังเลย อร่อยจังเลยครับ นมไม่กินนะลูก อ๋อเปลี่ยนเพิดไหม ฮะ อ่ะจุดรอกับแม่ เปลี่ยนเพิดไหมลูก ผุนยกพี่น้องเอ้ย นมกินจนผุน จ๊ะเอ อาจ๊ะเอสวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้ยแสบปะลูก น้ำแข็งซื่อๆก็แสบเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวไปกินเดียนไรเลย พอแล้ว โอ้ย พี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ให้มาเบิ่งเพชรโชค แม่เพิ่งเลิกงานมาหอดบ้าน